เหตุการณ์นี้ครับก็น่าเห็นใจสาวคนนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องกระเตงลูก 9 เดือนครับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจากชัยภูมิไปถึงชลบุรีครับเพื่อที่จะไปหาสามีพอไปถึงเนี่ยกลับพบว่าสามีเนี่ยปันใจไปแล้วนะครับล่าสุดก็มีผู้ใจบุญร่วมกันบริจาคเงินช่วยกว่า 400,000 บาทแล้วก็ตอนนี้ปิดรับบริจาคไปแล้วครับเล่าให้ฟังว่าจะเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาลูก จากกรณีที่มีข่าวโด่งดังนะครับกรณีหญิงสาววัย 30 ปีขี่รถจักรยานยนต์พาลูกน้อยวัย 9 เดือนมาด้วยครับจากจังหวัดชัยภูมิเพื่อที่จะมาหาสามีที่จังหวัดชลบุรีหลังจากที่ถูกแม่ผัวเนี่ยไล่ออกจากบ้านกระทั่งมาถึงช่วงปราจีนบุรีครับก็มีผู้พบเห็นแล้วก็เข้าไปสอบถามเรื่องราวดังกล่าวกระทั่งเป็นข่าว โด่งดังในโซเชียล ทีนี้ต่อมาครับพระครูถาวรสัทธาคุณเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆวาสพร้อมด้วยจิตอาสาวิหกเวหาครับนำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งแพมเพิร์สแล้วก็มีนมด้วยนะครับไปมอบให้กับนางสาวพรทิพย์สิมแสงอายุ 30 ปีแล้วก็น้องแพรวาอายุ 9 เดือนเท่านั้นครับ ลูกสาว ที่ยังคงต้องใช้ แพมเพิร์สอยู่ด้วยนะครับแล้วลูกสาวเนี่ยมีผ้าก๊อซพันแผลบริเวณแขนและขาด้วยครับเนื่องจากถูกน้ำร้อนลวก โดยทางด้านของคุณพรทิพย์เนี่ยได้โทรขอความช่วยเหลือจากทางพระครูถาวรสัทธคุณว่าถูกสามีทิ้งให้อยู่กับลูกตามลำพังแล้วก็ไปมีภรรยาใหม่ซึ่งตัวเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับเพราะคนที่หวังจะฝากชีวิตไว้ตอนนี้หมดรักหมดใจกันไปแล้วก็ไม่รู้จะพึ่งพาใคร ทีนี้ล่าสุดครับนางสาวพรทิพย์สิมแสงอายุ 30 ปีคนนี้เนี่ยที่พาลูกน้อย 9 เดือนไปด้วยเนี่ยนะครับก็ได้เดินทางมาขอบคุณพระครูถาวรสัทธคุณเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆวาสโดยคุณพรทิพย์ก็เปิดเผยถึงยอดเงินบริจาคที่มีผู้ใจบุญนะครับร่วมสมทบทุนบริจาคช่วยเหลือตนเองกับลูกเป็นจำนวนเงินถึง 497,631 บาทครับซึ่งตนเองเนี่ยดีใจมากที่ รู้ว่ามีผู้ใจบุญบริจาคเงินช่วยเหลือตนเองกับลูกแล้วก็ตอนนี้ขอปิดรับบริจาคไว้เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเงินที่ได้เนี่ยมากพอแล้วที่จะไว้ดูแลลูกต่อไป โดยคุณพรทิพย์เองยังบอกอีกครับว่าเงินที่ผู้ใจบุญบริจาคมานี้เนี่ยจะใช้อย่างประหยัดด้วยนะครับใช้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นและอีกส่วนก็จะเปิดบัญชี ของลูกไว้เพื่อทำบัญชีเก็บเงินเอาไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษา ตัวเองก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใจบุญที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ขอบคุณเจ้าของหอพักที่เห็นใจตนเองแล้วก็ให้อยู่ฟรีรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟโดยไม่คิดเงินจนกว่าตนจะหางานทำได้และก็ขอบคุณพระครูถาวรสัทธคุณเจ้าวาดวัดวรพจน์ที่ช่วยดูแลตัวเองนะครับรวมถึงผู้ที่ ใจบุญเข้าให้การช่วยเหลืออยู่หลายอย่างทีเดียว ส่วนเรื่องของสามีตนเองยืนยันนะครับว่าไม่ให้อภัยจะขอเลี้ยงลูกคนเดียว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ไปตลอดครับ ถ้าใครจะสนับสนุนรับตนเองเข้าทำงาน ก็ยินดีนะครับ ตั้งใจทำงานครับ แล้วก็ทางด้านของวุฒิการศึกษาของตนเองเนี่ย จบปวส สาขาบัญชี แต่สามารถทำงานได้ทุกประเภทนะครับ ทางด้านของพระครูถาวรสถาคุณเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆวาสได้บอกว่าโยมพรทิพย์เนี่ยเดินทางมาที่วัดเพื่อมาแจ้งว่าอยากขอปิดรับบริจาค เพราะเงินจำนวนนี้มากพอแล้วที่จะตั้งหลักเลี้ยงลูก และโยมเองก็มีจิตใจที่อยากจะทำงาน หลังจากที่ลูกสาวหายดีจากแผลน้ำร้อนลวกจะหางานทำต่อไปครับ